คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณสุปราณีจังหวัดนนทบุรีนะครับ สั่งสองขามินิเทรนเนอร์ฝึกหัดมาหนึ่งตัวนะครับ อ่าตัวนี้ก่อนจะส่งก็จะทดสอบแล้วนะครับ เป็นคลิปวิดีโอเลขการทดสอบ อี หนึ่งแปดหก ชมคลิปการทดสอบก่อนจะส่งกันเลยครับ อี หนึ่งแปดหก ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ สินค้าทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อย เดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับ กำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไร ให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับ ท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้ เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ